สวัสดีค่ะ วันนี้ท่านผู้หญิงกลับมาอีกแล้วนะคะ ท่านผู้หญิงได้ฟังข่าวนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ จากที่ประชุมของคสช.นะคะ ที่ได้ประชุมเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณนะคะของ องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ที่ว่าปีนี้จะให้งบประมาณมานะคะ 8,500 กว่าล้านนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากนะคะที่ให้งบประมาณมานะคะ แล้วก็ดิฉันปลื้มใจมากนะคะ ที่คสช.และคุณปัทมาพรออกมาแถลงบอกว่างบประมาณทั่วไปที่ให้กับอบท.มานะคะ ให้เอามาพัฒนานะคะ ในส่วนของอาชีพ พัฒนาในส่วนของการท่องเที่ยวนะคะ ส่วนท้องถิ่นของตัวเองนะคะ ไม่ใช่ให้เอามาท่องเที่ยวนะคะ ในเชิงปฏิบัตินะคะ ดิฉันก็เคยทำงานบริษัททัวร์มาก่อนนะคะ ก็เคยเห็นมาก่อนนะคะว่า ก็ไม่อยากจะพูดนะคะ ก็มาเที่ยวเนี่ย มันก็ไร้ประโยชน์ไร้เหตุผลนะคะ สู้เอาเงินช่วงนี้นะคะ พวกนี้ไปพัฒนานะคะ ชุมชนของตัวเองให้มีความเจริญมากขึ้นจะดีกว่านะคะ อันดับแรกเลยที่ฉันอยากให้พัฒนาเนี่ยคือนะคะ สร้างอาชีพ ให้กับบุคคลนะคะที่อยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งหมู่บ้านดิฉันเนี่ยนะคะ โอ้ยตกงานไม่มีงานทำกันเยอะแยะค่ะนะคะ เห็นใจหน่อยเถอะนะคะ ยังไงก็ฟังไว้นะคะ พวกอบต.อบจ.อบท.อะไรทั้งหลายนะคะ ถ้าผู้หญิงขอฝากไว้ด้วยนะคะ เน้นนะคะ อย่าเอาเงินไปเที่ยว เอาเงินมาพัฒนาประเทศนะคะ ไม่ต้องไปหรอกค่ะ ฝรั่งเศสนะคะ ทำถนนส่งเสริมอาชีพคนในหมู่บ้านเนี่ยให้เจริญก่อนเถอะนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คสช.อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณคุณประยุทธ์นะคะ ท่านนายกประยุทธ์ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ จากท่านผู้หญิงวันดอนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ